สวัสดีค่ะ พบกับนุชเช่นเคยนะคะ ในช่อง Mama Boonyamee คลิปนี้พามาทำขนมอร่อยๆ โดนัทสอดไส้ครีมนมฉ่ำๆ มาพร้อมกับสูตรแป้งนุ่มๆ ไปชมวิธีทำกันค่ะ มาทำครีมนมกันก่อนค่ะ นมจืด หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร น้ำตาล สองช้อนโต๊ะ หากชอบหวานเพิ่มน้ำตาลเข้าไปได้นะคะ แป้งข้าวโพด สองช้อนโต๊ะค่ะ คนให้แป้งข้าวโพดละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นนำไปตั้งเตาค่ะ ใช้ไฟอ่อนและใช้ตะกร้อมือคนไปเรื่อยๆค่ะ จะได้เป็นครีมนมเนื้อเหนียวหนืดแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นยกออกจากเตา ใส่เนยจืดลงไป สิบ กรัมค่ะ ระหว่างที่ครีมของเรายังร้อนอยู่นะคะ จากนั้นใช้ตะกร้อมือหรือเครื่องตีนะคะ ตีผสมเนยและครีมนมของเราให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เมื่อเนยกับครีมนมเข้ากันดีแล้วนะคะ ให้ค่อยๆเทผสมนมจืดลงไปอีกประมาณ สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ หากความนมข้นพอที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องใส่นมเพิ่มเข้าไปอีกค่ะ หากชอบแบบความเยิ้มเป็นลาวา ก็ให้ผสมนมเพิ่มแบบนี้นะคะ จนกว่าจะได้เนื้อสัมผัสที่ต้องการค่ะ ชิมรสชาติดูหากยังไม่หวานพอนะคะ ให้ใส่น้ำตาลลงไปในขั้นตอนนี้ได้ค่ะ แล้วตีไปจนน้ำตาลและนมละลายเข้ากันค่ะ เมื่อได้เนื้อสัมผัสครีมนมที่เราต้องการแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะพักไว้ให้เย็นตัวค่ะ หากใช้ไม่หมดนะคะ ตักใส่ภาชนะเก็บไว้ในตู้เย็นได้ สามถึงสี่ วันค่ะ พักครีมนมลาวาของเราเอาไว้ก่อนนะคะ เราไปเตรียมในส่วนของแป้งโดนัทกันค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ สองถ้วยตวง แบ่งใส่ทีละถ้วยตวงนะคะ น้ำตาล สามช้อนโต๊ะ เกลือ ครึ่งช้อนชา ยีสต์ หนึ่งช้อนชา ไข่ไก่ หนึ่งฟองค่ะ ใช้เป็นไข่เบอร์สามนะคะ นมอุ่น เก้าสิบมิลลิลิตร คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ให้เติมแป้ง หนึ่งถ้วยตวงที่เหลือลงไปค่ะ แบบนี้จะทำให้ผสมเข้ากันได้ง่ายนะคะ จากนั้นใส่เนยจืด สิบห้า กรัมค่ะ เนยจืดวางไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ เวลานำมานวดผสมกับแป้งจะเข้ากันได้ง่ายแบบนี้ค่ะ ใช้ช้อนนะคะ หรือตะกร้อคนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ทาน้ำมันลงในมือนะคะ ใช้น้ำมันประมาณ สามถึงห้ามิลลิลิตร ค่ะ หลังจากนั้นค่อยๆตะล่อมแป้ง น้ำมันจะเป็นตัวประสานนะคะ ให้เนื้อแป้งของเราเข้ากันและเนียนขึ้นค่ะ ใช้เวลานวดประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ หลังจากนั้นพักแป้งไว้ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ หากแป้งยังไม่ขึ้นฟูดีนะคะ ให้พักเพิ่มไปอีก หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ก็จะได้แป้งที่ฟูขึ้นแบบนี้ค่ะ แป้งที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีอากาศอยู่ข้างในเยอะเลย เราจะนำแป้งออกไปนวดอีกรอบนะคะ โดยการนวดนะคะ เราจะโรยแป้งนวลลงไปบนพื้นผิวค่ะ หรือหากไม่อยากโรยแป้งนวลนะคะ ก็สามารถใช้น้ำมันพืชนะคะ ทาไปบนพื้นผิวและมือของเราได้ค่ะ จะได้ช่วยให้ไม่ติดมือนะคะ ใช้มือนวดไปเบาๆ จนกว่าแป้งจะขึ้นฟิล์มค่ะ เมื่อขึ้นฟิล์มได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำไปตัดแบ่งเป็นก้อนๆได้เลยค่ะ แป้งจะมีความยืดหยุ่นสูงมากนะคะ เราจะค่อยๆตัดมาให้ขนาดก้อนเท่าๆกันค่ะ แล้วก็คลึงให้เป็นก้อนวงกลม วางไว้บนกระดาษไขแบบนี้ค่ะ ทาน้ำมันพืชลงบนมือของเรานะคะ จะช่วยให้แป้งไม่ติดมือค่ะ เสร็จแล้วพักแป้งไว้อีก ยี่สิบ นาทีค่ะ ครบ ยี่สิบ นาทีนะคะ แป้งจะฟูขึ้นมาอีกหนึ่งเท่าตัวค่ะ ก็พร้อมนำลงทอดได้แล้วค่ะ วางแป้งให้ห่างกันหน่อยนะคะ เวลาเขาฟูจะได้ไม่ติดกันค่ะ ตั้งกระทะค่ะ ใช้น้ำมันรำข้าวในการทอดนะคะ และใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ เมื่อกระดาษไขเริ่มหลุดออกมาแล้วให้คีบออกค่ะ พลิกกลับด้านไปมาให้สีสวยสม่ำเสมอกันค่ะ เสร็จแล้วตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน พักไว้ให้เย็นก่อนค่ะ เปิดให้ดูเนื้อด้านในของโดนัทที่ได้ มีความนุ่มและฟูมากค่ะ แป้งไม่แห้งและหนาแน่นมากจนเกินไปค่ะ มีกลิ่นหอมของเนยอ่อนๆ รสชาติไม่หวานมาก ใช้ตะเกียบเซาะให้เป็นรูกลวงข้างในแบบนี้ค่ะ บีบครีมนมที่เราทำไว้ใส่เข้าไปในโดนัท แป้งสูตรนี้หากทานไม่หมดนำเก็บในตู้เย็น ก่อนทานนะคะนำออกมาพักไว้ในอุณหภูมิห้องประมาณ สิบห้า นาที แป้งก็จะกลับมานุ่มเหมือนเดิมค่ะ โดนัทเนื้อนุ่มฟูและครีมฉ่ำๆ เข้ากันมากค่ะ รสชาติหวานกำลังดีไม่หวานมาก ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ